สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกการสังเกตการจดจำรายละเอียดต่างๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ติ๊งนอง ขอบคุณครับ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ มันจะมีภูเขา มีลิง มีหนอน แล้วเราจะมาดูโจทย์นะคะ จากภาพมีลิงกี่ตัว เด็กๆลองนับในรูปภาพสิคะ คำตอบคือ 6 ตัวค่ะ เพราะอะไร นี่ค่ะ เด็กๆก็ลองนับตามลูกศรนะคะ ก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 ตัวค่ะ ถัดมาค่ะ จากภาพมีหนอนกี่ตัว คำตอบคือ 3 ตัวค่ะ เพราะอะไร นี่ค่ะ หนอนมีอยู่ 1 2 3 ตัว ข้อ 3 ค่ะ จากภาพมีภูเขากี่ลูก คำตอบคือ 6 ลูกค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ มีภูเขาอยู่ 6 ลูก 1 2 3 4 5 6 นั่นเอง ข้อถัดมา ก็จะมีเรือใบ ปลาโลมา แล้วก็เรือยนต์ค่ะ จากภาพมีเรือใบกี่ลำ คำตอบคือ 3 ลำค่ะ นี่ค่ะ มีเรือใบอยู่ 1 2 3 ข้อถัดมาจากภาพมีปลาโลมากี่ตัว คำตอบคือ 2 ตัวค่ะ นี่ค่ะ ปลาโลมา 1 2 ข้อ 6 จากภาพมีเรือยนต์กี่ลำ คำตอบคือ 2 ลำ นี่ค่ะ 1 2 ข้อ 7 จากภาพมีนกกี่ตัว คำตอบคือ 3 ตัวค่ะ นี่ค่ะ 1 2 3 ข้อ 8 จากภาพมีแมวน้อยกี่ตัว คำตอบคือ 2 ตัวค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ 1 2 ข้อ 9 จากภาพมีรถยนต์กี่คัน 1 คันค่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ 1 ข้อ 10 จากภาพมีดวงอาทิตย์กี่ดวง 1 ดวงนั่นเอง นี่ 1 ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ